สวัสดีค่ะ ท่าน Imperial ท่านผู้นำแล้วก็สมาชิกอะโทมี่ทุกท่านนะคะ ทั้งในห้องส่งแล้วก็ทางบ้านด้วยค่ะ ดิฉัน New Auto Sales Master บุศรินทร์ ภานุรัตน์ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบหก พี่บุตรได้ติดเข็มค่ะ ได้รับตำแหน่ง Auto Sales Master เข็มตัวนี้นะคะ มันมีความหมายสำหรับพี่บุตรมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามันหมายถึงความสำเร็จระหว่างทางของพี่บุตรนะคะ และมันก็หมายถึงความรักค่ะ ความจริงใจของทีมงานนะคะ การที่เราร่วมแรงร่วมใจกันในวันนี้ ก็ทำให้พี่บุตรสามารถรับตำแหน่ง Auto Sales Master ได้ค่ะ พี่บุตรสามารถทำตำแหน่งนี้ได้ ทุกคนก็สามารถที่จะทำตำแหน่งนี้ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าอะโทมี่มีระบบสู่ความสำเร็จนะคะ ที่มีระบบสำเร็จรูปแค่คนลงมือทำก็สำเร็จทุกคนค่ะ วันนี้ขอมือคนใหม่ที่เพิ่งมา มีไหมคะวันนี้ โอ้ยเยอะเลย นั้นเดี๋ยวพี่บุตรขอเล่าประวัติส่วนตัวนิดนึงให้กับคนใหม่ฟังนะคะ ก่อนที่พี่บุตรจะมารู้จักอะโทมี่ พี่บุตรพี่บุตรทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ พี่บุตรเก็บค่าเช่าแล้วก็ขยายพันธุ์พืชค่ะ พี่บุตรนะคะก็รู้จักอะโทมี่ คือวันหนึ่งนะคะ มีหลานสาวค่ะ เอาแปรงสีฟันกับยาสีฟันมาให้ แล้วบอกว่าของเกาหลีค่ะ พี่บุตรก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะ เพราะว่า หลานสาวคนนี้เป็นคนชอบไปเที่ยวเกาหลี พี่บุตรก็คิดว่าเป็นของฝากค่ะ พี่บุตรก็ใช้จนแปรงสีฟันยาสียาสีฟันหมด ก็รู้สึกว่ายาสีฟันของอะโทมี่ดีมากค่ะ วันหนึ่งก็หลานสาวคนนี้แหละค่ะ เขาก็พาคนมาแนะนำอะโทมี่ให้พี่บุตรรู้จัก วันนั้นที่บ้านมีงานทำบุญก็ไม่ค่อยได้สนใจ แต่ได้ยิน พี่คนนั้นเขาพูดว่าทำอะโทมี่จะได้สามสิบล้านค่ะ พี่บุตรเดินตามอะโทมี่เพราะสามสิบล้านค่ะ รู้สึก <laughs> เพราะว่า ธุรกิจของพี่บุตรเนี่ยเจอภัยธรรมชาติกับโรคโควิดนะคะ ก็ทำให้รายได้ของพี่บุตรลดลง พี่บุตรได้ยินคำว่าสามสิบล้าน พี่บุตรก็อยากจะเอาเงินเนี่ยค่ะไปปรับปรุงธุรกิจตัวเอง แล้วก็เอาไปช่วยเหลือคนรอบข้างค่ะ แต่เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าคำว่าสามสิบล้านของอะโทมี่เนี่ยมันมีความผูกพันกับพี่บุตรมากเลยค่ะ ในขณะที่พี่บุตรอยากได้สามสิบล้าน แต่พี่บุตรเนี่ยก็คือแบบประทับใจคนที่ให้สามสิบล้านกับคนจนไปเลยค่ะ ท่านก็คือ Imperial Master คนที่หกค่ะ ตบมือให้ท่านหน่อยค่ะ พี่บุตรนะคะก็มีเป้าหมายในการทำอะโทมี่นะคะก็คือ เอ่อ เป้าหมายของพี่บุตรก็คือวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สิบหก เดือนมกราปี สองพันหกสิบเจ็ด นะคะพี่บุตรจะขึ้น Diamond Master ค่ะ แล้วก็พี่บุตรอยากจะบอกกับทุกคนนะคะว่าแนวทางในการที่พี่บุตรประสบความสำเร็จในครั้งนี้ ก็คือ หนึ่ง เราต้องใช้สินค้าของอะโทมี่อย่างจริงจังที่เราต้องใช้เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าอะโทมี่ไม่มีพรีเซนเตอร์ไม่มีคนโฆษณาให้เราค่ะมีแต่ตัวเราเนี่ยแหละค่ะใช้แล้วให้เปลี่ยนแปลงค่ะแล้วก็เอาสิ่งที่เราใช้อะความประทับใจเนี่ยไปบอกกับคนรอบข้างให้เขารู้เหมือนกับเราให้เขารักอะโทมี่เหมือนกับเราค่ะในห้องนี้มีใครรักอะโทมี่บ้างคะยกมือหน่อยค่ะ โอ้ยทั้งห้องเลย แล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะพี่บุตรอยากจะบอกว่าเราต้องตัดสินใจสำเร็จนะคะ เราต้องตัดสินใจค่ะอย่างพี่บุตรเนี่ยตัดสินใจสำเร็จตั้งแต่เจออะโทมี่วันแรกเลยค่ะพี่บุตรตั้งเป้าหมายเลยค่ะว่าจะเป็น Imperial ภายในสามปีตอนนั้น <laughs> ตอนนั้นพี่บุตรไม่ไม่รู้ว่าอะโทมี่มันคืออะไรนะคะพี่บุตรไม่เคยทำเครือข่ายมาก่อนค่ะแต่พี่บุตรขยายพันธุ์พืชเก่งมากค่ะ <laughs> ขยายพันธุ์พืชพืชชนิดนี้ขยายได้ห้าไร่สิบสองไร่ขยายเก่งมากพี่บุตรก็มีความคิดนะคะว่าวันหนึ่งพี่บุตรก็จะขยายเครือข่ายอะโทมี่ของพี่บุตรให้เก่งเท่ากับขยายพันธุ์พืชค่ะ แล้วก็อันที่สามนะคะขอให้ทุกคนนะคะตั้งเป้าหมายเพราะว่าเป้าหมายเนี่ยมันคือตัวบอกทิศทางของเรานะคะว่าเราจะต้องลงมือทำยังไงค่ะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเราต้องยอมรับความสำเร็จค่ะยอมรับเป้าหมายที่เราจะสำเร็จ และอีกอันหนึ่งนะคะที่บุตรอยากจะบอกว่าคือเราต้องยอมรับ ผลของความสำเร็จระหว่างทางด้วยนะคะเพราะว่าการทำอะโทมี่มันเป็นเครือข่ายเกี่ยวกับคนค่ะคำว่าปัญหามันมีอยู่แล้วค่ะเพราะว่าคนที่ไม่มีปัญหามีประเภทเดียวค่ะคือคนอะไรรู้ไหมคะ คนตายค่ะ <laughs> แล้วปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะมันไม่มีใครถูกใครผิดหรอกค่ะมันมีแต่ถูกใจกับไม่ถูกใจค่ะ <laughs> ให้เรายอมรับค่ะแล้วเราให้เราคิดนะคะพี่บุตรอ่ะคือตัวเราคิดว่าเราสำเร็จได้เราคิดยังไงก็ได้อย่างนั้นนะคะตัวเราก็เปรียบเสมือนแม่เหล็กอะค่ะดูดอย่างสมมุติว่าพี่บุตรเนี่ยรอบนี้พี่บุตรทำ auto sell เนี่ยพี่บุตรคิดตลอดเวลาเลยว่าอยากให้ Imperial คนที่หกมาในวันที่พี่บุตรได้รับเข็มค่ะสุดท้ายพี่บุตรก็สมหวังค่ะเพราะว่าพี่บุตรคิดนะคะคิดอย่างไงก็ได้อย่างนั้นค่ะวันนี้พี่บุตรก็ขอจบ การแบ่งปัน auto sell แค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ